พี่น้อง แม่น้ำมูลนะครับนี่ ขึ้นมาไหลมอง มองเจ็ดแปดเส้นนี่แหละครับเก้าเส้น เจ็ดแปดเส้นเก้าเส้นสิบเส้น เสร็จสิ้นจากฤดูกาลเก็บเกี่ยวครับหน้าแล้งก็พากันมาหาไหลมอง หาปูหาปลาไปอยู่ไปกินครับ นี่แหละพี่น้องวิถีชีวิตชาวลำน้ำมูล ประเภทปลาครับบ่อึดดอกพี่น้องถ้าผู้ใดมันหาถ้าผู้ใดคันบ่มีกินครับซื้อเขาคือเก่าผู้ใดคันน่ะ ถ้าผู้ใดมันเนี่ยครับพอได้ขาย หาเงินทุกมือก็ได้ครับหาเงินกับกับกับปลานี่ มันมีเกียงมือมีอุปกรณ์ครับมีเรือมีมองมีดามีแหครับปลาบ่อึด ผู้ขี้คร้านก็ซื้อเก่าเลยพี่น้องเอ้ย ได้ขายได้พุ่มมันหานั่นแหละปลาครับ น้ำลงนี่พี่น้องครับน้ำแห้งลงไหลนี่ เห็นหาดทรายครับขาวสะอาด สะอาดตา หาดทรายธรรมชาติแม่น้ำมูลพี่น้อง ปกติปีกายนี่ปีที่แล้วครับน้ำมันลงไปนี่เด้อครับช่วงนี้น้ำยังอยู่สูงเลยเด้ ปีนี้น้ำมันมาหน่อยครับมันมันแรง น้ำลงเร็ว แล้วอีกกัน การผลกระทบจากน้ำมาหน่อยปีนี้น้ำน้ำมาหน่อยมาปลากับหลายคือเก่าเด้อครับ ปีกายนี่ปลาหลายช่วงนี้แหละพี่น้องช่วงเดือนธันวามกราไปนี่โอ้ยพี่น้องปลาหาบขึ้น ปีนี้รู้สึกว่าปลาหน่อยลง เพราะว่าน้ำมันบ่มาหลายคือทุกปีเลยครับ มันแรงง่ายๆพี่น้องมันแรงมันแรงก็มีผลเสียทุกต่อทุกอย่างครับบ่ว่าพืชบ่ว่าปลาบ่ว่าสัตว์นะ ปูปลาและน้ำครับถ้าถ้าอากาศแรงมานี่ หากินก็ยาก แต่ว่าใครก็บ่มีหม่องหาพี่น้อง แม่นบ่ครับว่าคือผมบ่ นี่ปลาเห็ดเด้อครับพี่น้องนี่นี่ครับปลาเห็ดเนี่ยครับทั้งทั้งเทิงครับปลาเห็ดขี้ผึ้ง เห็ดผึ้งท่านแหละครับผมมาเอานี่ครับพี่น้องมาหันปีว่าหันได้บักหลายเลย มือละเก้าโลสิบโลเนี่ยครับทุกแน่นี่แหละครับเนี่ยในปลาล่มงัวปลาหูลิง อย่างเนี้ยในนี่ครับเป็นปลาเนี่ยนี่ ฝากมุ่น สนุกเอาพี่น้องไต่ตีสอง ไต่เห็ดนะมวนกุ๊บ ไงง่องเลยไต่เห็ดครับ ฝนตกเข้ามาเอา อันนี้ผมมากระตุกแหแล้วครับนี่กระตุกได้ดอกว่าหันได้มันจะเก้าโลสิบโลเนี่ยพี่น้องนี่พอได้ไปขายพอได้เงินซื้อน้ำปูน้ำปลาครับพอหาก็ พอมีพี่น้องก็ต้องหาละ เพราะจุดนี้ก็ต้องหาครับ มาหาจะอยู่ขอผู้ใดกินจะอยู่ขอผู้ใดใส่ว่ามีดอกพี่น้องเอ้ยเขาต้องหาเอาอิหยังก็ดี นี่แหได้พี่น้องครับนี่แหแหกระตุกแหแหดังนี่สิบเจ็ดศอกครับนี่ เส้นเอ็น ไอ เส้นสี่สิบครับ ลูกเบอร์ศูนย์สิบสิบสามโลนี่ครับนี่ สิบเจ็ดศอก สามเส้นหาครับ กกลางพอได้อยู่ได้กินนะพี่น้องพอได้ไป เรียกกินให้ว่าขาย ธรรมดาครับ กินว่าเบิดก็ต้องขาย ห้านังเชียกับบ่ได้พี่น้องห้านังเชียบ่ได้เพราะโตก็มี มันว่าได้ตลอดเด้ มันเป็นมือเป็นช่วงไปอยู่ครับไม่ว่าจะได้ทุกมือได้ตลอด นี่แหละพี่น้องแม่น้ำมูลเด่น อันนี้อีโป่งนี่ครับนี่อีโป่งต้นตาลเลี้ยต้นตาล นั่นครับพี่น้องปลาในเลี้ยนั่นอ้าหยะอยู่ครับกระตุกว่านี่ครับ นี่แต่ปลาครับผม กระตุกว่าหันละ มันก็ไม่ยังหลายดอกพี่น้องก็มี ชีวิตชาวบ้านครับ มันไม่ยังหลายดอกอยู่ไปเฮ็ดไปสู่ไปครับ หาปูหาปลาไปว่างเขาก็เฮ็ดอย่างอื่น หลังจากหาปูหาปลาแล้วก็น้ำวินน้ำหยังเขาไปเฮ็ดสวนปลูกพริกปลูกไผ่ปลูกอยู่ปลูกกินไปแล้วครับเหลือกินเขาก็ขาย ส่วนมากนี่เขาจะเอาปลูกกินปลูกขายกันแหละครับ ธรรมดาชีวิตคนเฮาต้องเดินต่อไปตราบใดที่มีลมหายใจครับพี่น้อง แม่นบ่ครับว่าคือผมบ่ สวัสดีครับ